นี่คือจอมยุทธเด้อืม แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธอืม เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียนอืม ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เสียเสเฮ้ย บอกง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยเขาก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน
เออ ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึก วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว
เขาก็มันสิอ่อนซ่อนล่ะวะเขาก็ปาทิบตัวบาทนี่อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเพิ่นแล้วบาทนี่สบาย
ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว ฮึม